ARMBOO VLOG
เราก็มาสนามกีฬาลพบุรีนะครับ เรามาลงทีมจตุรมิตรลพบุรีครับ นี่ มาเสียวว่า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับ การท่องเที่ยวลพบุรี เขาก็ลงทีมกันแล้ว ทำใหม่สวยมากครับนี่ พันนารายณ์ เทคนิคลงอยู่ จตุรมิตรลพบุรีครับวันนี้มาซ้อมกันสนามนี้4สถาบันเลยนะครับ
นกหวีดเมื่อกี้แน่ของใครอ่ะ ใช่เอาขอยืมนกหวีดหน่อยให้แชมป์เป็นกรรมการ
ขอยืมนกหวีดนะครับนกหวีด
ให้ผมวิ่งอะไรเนี่ย
ใครมีนกหวีดอาจารย์แก้วมี
รู้ปล่อยใช่ไหมคุณปล่อยผมใช่ไหม
โรงเรียนซอยอยู่ขวามือนะครับ
นี่ก็ จบแล้วครับ ซ้อมทีมจตุรมิตร วิไลเทคนิค
นี่ให้เป็นสราวุธณอุบล นี่ถ้าเกิดงานไหนเขาจะต้องเอาน้ำแข็งเอาน้ำมาให้นี่คือผู้เสียสละแล้วก็ชอบวงการฟุตบอลวงการกีฬาของจริง เพียง สาธุ สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงเองรวยๆเช่นกันครับทุกคนครับ ครับผม
ครับ เราก็กลับกันแล้วครับมุดเลย สนามดีมากลพบุรี สวยจัด เจอกันคลิปหน้า